เจรจากับผู้บริหารโรงพักกัลยาได้คำตอบยังไงบ้างครับ
ทางผู้กำกับเขาบอกว่าภายในคือข้อเรียกร้องของชาวบ้านนี่ภายในเจ็ดวันนี้จะให้ออกไป
ครับ
แต่ไม่เกินเจ็ดวันเดี๋ยวเขาจะแจ้งมาอีกทีหนึ่งเพราะว่าข้อเรียกร้องนี่คือเขาจะทำแนวใดอย่างนี้ครับ
ครับย้อนไปที่ข้อเรียกร้องสามข้อของเรามีอะไรบ้างครับ
ข้อหนึ่งก็ให้ พันตำรวจโท นิคม ใช้รักษาให้ออกจากพื้นเอ่อย้ายออกจากอำเภอกัลยาภายในเจ็ดวัน เพราะว่า
ครับ
พฤติกรรม ไม่ค่อยเหมาะสมที่ชาวอำเภอกัลยาจะให้อยู่ต่อ
ครับ
คือเขาต้องการที่จะให้ย้ายออกไปจะไปอยู่ไหนก็ช่าง
ครับ
ครับ
ครับข้อสองแล้วครับ
ข้อสองนี่ เรียกร้องให้กับ และหมวดนิคมและก็ รองผู้กำกับพันตำรวจโท อิทธิพัฒน์รองผู้กำกับ คือที่ใช้พฤติกรรมอย่างเช่นข่มขู่ประชาชน ไปซื้อของที่ร้านค้าหรือว่า
ไอ้บริ
ร้านค้าหรือไปตัดผมนี่จะแบบข่มขู่ชาวบ้านไม่ยอมจ่ายตังค์ถึง สามสี่ ครั้งครับ
ครับผม
เวลาชาวบ้านถามบอกจะเอาไงน้องเขาพูดอย่างนี้ก็เลยดูแล้วแบบชาวบ้านเขาไม่ต้องการจุดนี้
ครับ
เพราะว่าบ้านเราเนี่ยมันต้องทำมาหากินหาเช้ากินค่ำ
ครับ
ถึงแม้จะเป็นช่างตัดผมก็เช่าที่เขาเหมือนกันครับ
ครับผมข้อที่สามครับพี่
ข้อที่สามนี่ อยากจะให้ย้ายออกทั้งโรงพัก เพราะว่า ต้นไม้ต้นหนึ่งในเมื่อมันติดเชื้อแล้วเราจะแบบอยากให้ย้ายทุกคนออกไปทั้งโรงพักคือจะเอา ตำรวจที่ดีๆเข้ามาอยู่
ครับผม
ดูแลประชาชน
ของตำรวจเรานะครับมีเป็นหน้าที่ก็คือดูแลความสงบเรียบร้อยให้กับประชาชนและก็ชาวบ้าน
ครับ
อยู่แล้วนะครับ ก็คือสิ่งที่ชาวบ้านเดือดร้อน หรือว่าได้รับผลกระทบจากการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
ครับ
ทางทางผมเองเนี่ยซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงเนี่ย
ครับ
ก็เดี๋ยวจะเอาข้อมูลทุกอย่างเนี่ยไปตรวจสอบ
ครับ
นะว่าเหตุสิ่งต่างๆที่ที่เสนอมาเนี่ยข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงเนาะก็
ครับ
ไปดูว่ามันมันละเมิดอะไรหรือว่ายังไงหรือว่าสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านแบบไหน
ครับ
ก็เดี๋ยวเรา ไป พิจารณาและดำเนินการให้ครับ
ครับก็ให้ยืนยันให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
ครับให้เป็นความเป็นธรรมครับ เพราะอย่างที่บอกเบื้องต้นก็คือ ผมมีหน้าที่ในการดูแลความสงบเรียบร้อยให้กับประชาชนอยู่แล้วครับ
ครับผมครับผมขอบคุณครับ